ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมที่ใช้อยู่ตอนนี้เนาะใช้แล้วเป็นครีมแอปเปิลหน้าใสค่ะ เป็นกล่องนี้เลยข้างในมี 5 อย่างเนาะ ก็ใช้ได้มาได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าหน้าโอเคขึ้น ดูกระจ่างใสสิวยุบรอยดำรอยแดงก็จางลงเนาะ ก็ จะมาบอกเลยว่าข้างในกล่องมีอยู่ 5 อย่างเนาะ 5 อย่าง มีครีมแอปเปิลมีครีมกันแดด มีเซรั่ม แล้วก็มีครีมปรับสภาพผิวหน้านะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือสบู่นะแต่สบู่อยู่ในห้องน้ำลืมค่ะ ก็ใช้อยู่เนาะ ก็อยากจะบอกว่าครีมแอปเปิล หน้าใส ใสสมชื่อจริงๆเลย นี่เลย 5 อย่างเนาะ ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสเรียบเนียนเนาะ ลดรอยดำรอยแดงจากสิว ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะ ก็ดีหน้าสดเลยหน้าสด ไม่ทำเลยเลยนะ ก็อยากจะบอกว่าดีนะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกัน ก็กล่องสีเขียวสังเกตง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ